พ่อหมานผู้เดียวตัว
ครับครับ
แล้วล่าสุดงวดบางหันที่มาเอา
70 70 70 ครับ
โอ้ย
เทโป๊ะเลยครับ
ก็ถือโป้เลย
ครับ
ครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆได้ครับรูปแป้งแล้วครับ สาธุเด้อแม่ตะเคียนเนี่ย โอ้พี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกๆท่านเลยครับที่ให้การติดตามและรับชมในช่องของอำพล channel ครับ มื้อนี้พอดีมี FC ท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่า ให้ช่องอำพลนี่ลองไปขอเลข แม่ตะเคียน ซึ่งเพิ่นได้นำขึ้นจากแม่น้ำมูลเพิ่นได้นำขึ้นมาแตะโดนแหละครับแต่ว่าผมก็กำลังหูข่าวจาก FC ท่านนี้แหละเพิ่นว่าลองไปขอเบิ่งให้อำพลไปขอเบิ่งเพื่อสิได้โชคของงวดนี้ครับของงวดวันที่1สิงหาปี64นี่บ่รอช้าครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะไปขอให้มื้อนี้เลยครับ เดี๋ยวติดตามรับชมคลิปได้เลยครับผมตอนเอาขึ้นใหม่ๆนี่พ่อมาเอาพ่อได้โชคแน่บ่
มางวดที่แรกเลยครับงวดที่แรก
โอ้เอาขึ้นใหม่ๆเป็นบ่
เอาขึ้นใหม่แปลอยู่ฟังตั้ง
โอ
มันก็บ้อก 898ถูก้
โอ
โฆษณาบอกความออกทางเคียงไฟค้วาม
โอ ปา
พี่น้องเอ้ยเชื่อเลยจะรำบอกด้วยพักกันซื้อเอา มาได้ตากับมากับเขากับผู้เขาบอกเลยไอ้ผู้มาเอาเนี่ยมันดันบ่ซื้อไอ้ตามันซื้อ
โอ
ไปนี่ก็เลยถือ
้ ย พ่อหมานผู้เดียวตัว
ครับครับ
แล้วล่าสุดงวดบางหันที่มาเอา
70 70 70 ครับ
โอ้ย
เทโป๊ะเลยครับ
ก็ถือโป้เลย
ครับ
งวดนี้พ่อไปขอไป
ยังครับนะ
โอ้แต่ว่าที่ไปขออยู่เป็นบ่
ขอด้วยครับ
เอาบ่เป็นหยังพี่น้อง
ครับครับ
เดี๋ยวพ่อไปขอก่อนพ่อก็ได้เพื่อโชคดีเพราะว่าพ่อเรามาเอาเคี้ยอีหยังของเราอยู่ขอบคุณในหลายๆเด้อพ่อเด้อครับสวัสดีพ่อสวัสดี
ครับครับครับ ครับ ครับครับผมครับผมครับครับครับ
ไปพี่น้องโอ้ผมละดีใจครับ ผมกับมาครั้งแรกครับต้นตะเคียนอยู่ เพิ่นเอาขึ้นจากแม่น้ำมูลครับ ผมก็กำลังได้ยินข่าวในขนาดผมอยู่ใกล้ๆแถวนี้ผมก็ กำลังได้ยินข่าว ว่างวดที่แล้วนี่เพิ่นมาขอเพิ่นได้โชคไปแต่พ่อยังได้ครับน่ะ พ่อยังได้แต่ว่าผมก็บ่ฮู้ว่า ทางช่อง YouTube มาถ่ายบ่ผมก็บ่ฮู้เด้ผมก็มาครั้งแรกครับเนี่ย โอ้ ผมละดีใจน้ำพ่อเรา ได้โชคมาหลายงวดแล้วครับผมก็เพิ่งมาฮอด นี่ครับ โอ้ มาถึงแล้วครับมาถึงแล้ว มาถึงแล้วครับต้นตะเคียนครับต้นตะเคียนให้โชคครับงวดที่แล้วให้70 7007ครับพ่อเราก็ถือเต็มๆครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็มาถึงต้นตะเคียนใหม่ๆเลยครับหมาดๆเลยแต่ว่าต้นตะเคียน ที่เพิ่นเอาขึ้นมาไว้ให้พ่อแม่พี่น้องมากราบไหว้บูชาเพิ่นเอาขึ้นมาแตะโดนเลยครับ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกครับนี่ พอดีมาเจอพ่อพอดีครับพ่อเรามาเอาเคี้ยอีหยังหรอกครับอยู่ในป่านี่ เราได้โชคครับได้โชคงวดที่แล้ว7007ครับ โอ้นี่ครับนี่ สาธุเด้อแม่ตะเคียนเด้อ มาครั้งแรกก็ขอให้เข้าตรงๆเด้อ สาธุเด้อ นี่ครับ โอ้ต้นใหญ่ครับ มีเทิงลูกเทิงหลานเพิ่นครับเต็มเลยครับพี่น้อง ต้นตะเคียนเป็นลูกเป็นหลานเป็น อีหยังเพิ่นครับ เป็นเครือญาติเพิ่นครับ ซึ่งหาชมได้ยากครับพี่น้อง ย่างมาซื่อผมก็รู้สึกว่าผมขนลุกนะครับ สาธุเด้อแม่ตะเคียนสงสัยเพิ่น รับรู้ถึงการมาของไอ้ทางช่องอำพล channel ครับแล้วก็ มื้อนี้ตั้งใจมาขอโชคลาภ ขอเลขเด็ดๆไปฝากพี่ฝากน้องเลยครับ ผมน่ะปรารถนาอยากให้พี่น้องมีโชคหลายหลายครับพี่น้อง เพราะช่วงนี้อีหยังก็ลำบากไปหมดครับเศรษฐกิจก็บ่ดี อีหยังก็ติดขัดมีโชคลาภเท่านั้นแหละครับที่ดี พอพึ่งพาอาศัยได้ ถึง จังใดก็ให้พี่น้อง อดทนต่อสู้ได้ครับ ใจสู้ไปเรื่อยๆเอาเดี๋ยวมื้อนึงโชคก็จะเป็นของพี่น้องอย่างแน่นอนครับ นี่แหละครับต้นตะเคียน สาธุเด้อ เดี๋ยวจะขออนุญาต จุดธูปไหว้แม่ตะเคียนจักหน่อยนะครับ ครับพี่น้องผมขออนุญาตถอดแมสนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ บ่มีผู้ใดมากราบไหว้ครับตอนนี้ก็เงียบๆอยู่ครับบ่ทันมี ประชาชนคนทั่วไปที่เพิ่นแวะผ่านมาเพิ่นก็บ่ทันมากราบไหว้ผมอยู่ผู้เดียว สาธุเด้อแม่ตะเคียน แม่ตะเคียนเพิ่นบ่ได้ ตั้งชื่อไว้ผมก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นตั้งชื่อว่าจั่งใดครับพี่น้อง นี่ครับ บ่ฮู้ชื่อเพิ่นครับแต่ว่า ก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าเฮาตั้งจิตตั้งใจมาขอก็ ขอให้แม่ตะเคียนเพิ่นให้โชค ครั้งนี้เข้าตรงๆเด้อแม่ตะเคียนเด้อทุกคนสิได้ หมดทุกข์หมดยากแหน่แต่แม่นลำบากหลายช่วงนี้ ขอให้เข้าตรงๆเด้อ ผมได้กราบ จุดธูปไหว้แม่ตะเคียนแล้วครับแล้วก็ จุดเลขธูปให้แล้วก็มื้อนี้เดี๋ยวผมสิลองลูบแป้งมึงพี่น้อง ลองลูบแป้งมึง ถ้าแม่ตะเคียนเพิ่นให้เข้า3ตัวตรงๆครับ นี่แหละครับผม สาธุเด้อแม่ตะเคียนมาครั้งแรกก็ ให้เข้าตรงๆเด้อ พี่น้อง ผมเห็นใส่เทียนคล้ายๆเลขครับ โอ้นี่ คล้ายๆเป็น15ครับ นี่ครับ เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเพราะว่าลางเทื่อพี่น้องอาจจะเห็นเป็นตัวหนึ่งก็ได้ครับเป็นอีกตัวหนึ่งก็ได้ แต่ว่าผมว่าเลขมันคล้ายๆ15ครับ ครับเบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่งนำกัน หาพี่น้อง ดวงมีโชคก็สิเห็นเลขชัดๆเนาะ นี่แหละครับผม สาธุเด้อแม่ตะเคียนเนี่ย เข้าตรงๆเด้อ มาฮอดแล้วก็สิขอลูบแป้งเด้อพี่น้อง สาธุเด้อแม่ตะเคียนเนี่ยให้เข้าตรงๆเด้อ เบิ่งนำกันได้ครับพี่น้อง ครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆได้ครับลูบแป้งแล้วครับ สาธุเด้อแม่ตะเคียนเนี่ย โอ้พี่น้อง แม่ตะเคียนเป็นไห้แล้วครับเนี่ย พี่น้องเห็นคือผมบ่ครับเนี่ย โอ้สาธุเด้อสาธุเด้อ นี่ครับเลข เป็นเลข36ครับพี่น้อง แม่ตะเคียนเพิ่นให้แล้วครับมาครั้งแรกครับผมก็มาครั้งแรก สาธุเด้อลูบแป้งปั๊บเลขขึ้นปั๊บเลยครับ36ครับ36พี่น้องนี่ นี่ครับเป็นเลข36ชัดๆเลยครับพี่น้อง สาธุเด้อสาธุเด้อแม่ตะเคียนเลยแม่ตะเคียนเพิ่นให้แล้วครับ36นี่ครับนี่ พี่น้องเห็นคือผมวะ นี่ ลูบแป้งปุ๊บ เลขมาเลยครับนี่ สาธุเด้อสาธุเด้อแม่ตะเคียนเลยผมละดีใจครับ เลข36งวดนี้ขอให้เข้าตรงๆเด้อแม่ตะเคียน ให้พี่น้องเพิ่นมีเงินใส่เพิ่นปังๆโลดงวดนี้ สิได้มาขอแม่ตะเคียน จักหลายๆงวดพี่น้องเพิ่นได้หมดหนี้หมดสินได้แล้วครับพี่น้องนี่36ครับนี่36สาธุเด้อแม่ตะเคียนเลย ได้แล้วครับได้แล้วครับผมเลยดีใจครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งเลขธูปเลยครับ ไปเบิ้งเลขธูปเลยครับเลขธูปใหม่ ใหม่หมดไปเนาะเลขธูป ดีใจครับพี่น้องมาครั้งแรก ให้เขาปังๆเด้อ แม่ตะเคียนให้สาธุเด้อ เลขธูปเลขตัวหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ ผมขอสองหม่องนะครับรูปแป้งครับเลขธูปนะครับพี่น้อง ขอสองหม่องมือนี้ เพราะว่างวดที่แล้วพ่อเรา มาเจ็บเขี้ยไม่โยหันเราถือครับ7007ครับ เราได้โชคตั้งแต่เอาต้นตะเคียนขึ้นมาครับ สาธุเด้อได้ยินข่าวก็ดีใจเนาะครับว่าเพิ่นมาขอกันเงียบๆเพิ่นเข่า3งวดซ้อนแล้วครับ งวดนี้ก็ขอให้เข่าตรงๆเด้อสาธุเด้อ ผมก็เอื้อนซื้อเพิ่นบ่ถือเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เขียนซื้อไว้ครับ แต่ว่าต้นตะเคียนที่เพิ่นเอาขึ้นนี่ หลายต้นครับเป็นเครือญาติบริวารเพิ่นครับมีทั้งลูกทั้งหลานเพิ่นครับเต็มเลยครับนี่ หลายท่อนครับ สาธุเด้อให้เขาตรงๆเด้อแม่ตะเคียนเลย เหลือตัวเดียวครับพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับรูปแป้งก็ได้เลขอย่างชัดเลยครับ36ครับพี่น้อง เลขขึ้นมาอย่างงามเลยครับเป็นตัวเลขให้เห็นเลยครับ สงสัยแม่ตะเคียนเพิ่นที่สงสารครับ สงสาร FC สงสารทั้งผมนะมาครั้งแรกหรอกอะเสียความลำบาก เพราะว่าทุกคนกำลังลำบากครับช่วงนี้ สงสัยเพิ่นสิให้โชคแล้วครับงวดนี้ ให้เขาตรงๆเด้อแม่ตะเคียนเด้อ ครับธูปกับไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ได้มา158ครับ158ครับงวดนี้ของงวดวันที่1สิงหาปี2564ครับ กับแม่ตะเคียนนิรนามครับผมก็เอื้อนซื้อเพิ่นบ่ถือเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เขียนซื้อไว้ครับ ได้มาแล้วครับเลขธูป158รูปแป้งได้36เด้อพี่น้องรูปแป้งได้36สาธุเด้อสาธุเด้อแม่ตะเคียนเด้อ งวดนี้ขอให้เข้าตรงๆเด้อ ให้พี่น้องเพิ่น ถือเต็มๆโลดที่ได้มีเงินมีทองใส่ นี่ครับ สาธุเด้อแม่ตะเคียนเด้อ มาหอดมาถึงแล้วตั้งจิตตั้งใจมาขอให้พี่น้อง งวดนี้ของ1สิงหานี่ก็ขอให้เข้าตรงๆเต็มๆโลด พี่น้องสิได้มีเงินมีทองใส่แน่ สิได้ปลดหนี้ปลดสิน ให้เข้าตรงๆโลดเด้อแม่ตะเคียน โอเคเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ถือว่ามาขอโชคครั้งนี้ก็ เป็นที่น่าดีใจครับ เพราะว่า มาถึงปุ๊บ ผมก็รู้สึกว่าขนคิงลุกไหมครับ รู้สึกว่าแม่ตะเคียนเพิ่นยืนอยู่รอบๆนี่แหละ เพิ่นตั้งใจที่จะให้โชคอยู่เพราะว่าเพิ่นเห็นความลำบากของหมู่เฮาของ FC ทุกๆท่านเลยที่มีความลำบากอยู่ช่วงนี้ กะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในช่องของอำพล channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน ให้พี่น้องกดติดตามไว้ครับพี่น้อง เพราะว่าผมสิพาไปขอโชคลาภแต่ละหมองนี่กะ สำหรับตัวผมแล้วเมื่อยว่าเป็นหยังครับ อยากให้พี่ให้น้องมีโชค นั่นแหละคือความตั้งใจของผมคลิปนี้กะ ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ขอบคุณในหลายๆสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ